สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหน่วยงานภาครัฐ ที่ถือว่าเป็นต้นแบบในการรักสิ่งแวดล้อม โดยใช้ขยะมาสร้างสรรค์งานที่เป็นประโยชน์กับชุมชน ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นสนามเด็กเล่นค่ะ ที่ทำมาจากยางรถยนต์เก่า ที่เทศบาลตำบลม่วงคัน ตำบลรำมะสัก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง มีความตระหนักถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม เลยนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน ที่สร้างความสนใจให้กับเด็กและประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาเป็นอย่างมาก นายสำเริงครองตนนายกเทศบาลตำบลม่วงคัน ได้กล่าวว่าเนื่องด้วยปัจจุบันค่ะมีขยะที่หากกำจัดไม่ถูกวิธี ก็จะสร้างมลพิษให้กับชุมชน อย่างเช่นยางรถยนต์เก่า ประกอบกับเทศบาลที่มีพันจ่าเอกชัยรัตน์วรรณอุบล ปลัดเทศบาลที่มีองค์ความรู้ที่จะนำนวัตกรรมยางรถยนต์เก่ามาก่อให้เกิดประโยชน์ โดยมาดัดแปลงเป็นสนามเด็กเล่น จุดพักผ่อน รวมไปถึงจัดทำสวน ซึ่งก็สร้างความสวยงาม อีกทั้งเป็นแรงจูงใจให้กับเด็กนักเรียนนะคะ มาเรียนแล้วก็มาเล่นได้อย่างสนุกสนาน ซึ่งทางเทศบาลเองก็มีศูนย์เด็กเล็ก นอกจากนี้ยังใช้ประโยชน์มาทำเป็นจุดพักคอยขยะ เพื่อลดปริมาณขยะมาคัดแยก ซึ่งสร้างความพึงพอใจให้กับชุมชน ตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆ เพื่อขยายผลต่อไปค่ะ
ก็เทศบาลตำบลม่วงคันก็มีนโยบาย ที่จะ ทำในเรื่องของการ ภาชนะของเรื่องขยะด้วย ก็เกิดจาก ขยะ ของเทศบาลตำบลม่วงคันเนี่ยก็จะไม่ใช้ไม่ใช้ถัง ไม่ใช้ถังเพื่อ ที่จะทำอย่างไรให้มันลดขยะให้ได้มากที่สุด ก็ได้ ผลิตภัณฑ์ของยางรถยนต์เนี่ยมาช่วยได้ในในเรื่องของการที่จะ ทำที่พักคอยนะ ตายเอาสำหรับใช้ถุงนะครับใช้ถุงในการ เก็บขยะ คัดแยกให้เหลือน้อยที่สุด นะครับและการเก็บก็ง่ายที่สุด มีหลาย หลายชุมชนเลยที่มาเรียนรู้ นะครับ เพื่อที่จะนำยางรถยนต์เนี่ยกลับไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด เช่นทำโซฟาทำเก้าอี้ทำที่นั่งมันได้สารพัดเลย แล้วมันจะความคงทนของมันเนี่ยผมว่าไม่มีอันไหนที่จะทนเท่ากับ ผลิตภัณฑ์ยางรถยนต์เนี่ยครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่ายางรถยนต์เนี่ย มันมันเป็นขยะซึ่งซึ่งไม่มีประโยชน์ซึ่งไร้คุณค่าเลยนะครับเป็นไร้คุณค่าเลยถ้าเราเราวางทิ้งไว้เฉยๆตามบ้านเรือนเนี่ยเวลามีมีมีชาวบ้านไปเผาไฟหรือว่าไปอะไรเนี่ยมันก็จะลุกลามนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเอามันมาเนี่ยแล้วทำให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ที่สุดยอดมากๆนะครับแล้วปัจจุบันเนี้ยก็ยังมีคนที่ทำงานประเภทนี้น้อยอยู่เพราะนั้นถ้าเราเริ่มทำนะครับแล้วเรามีนวัตกรรมซึ่งแปลกแล้วก็ใหม่แล้วก็สวยนะครับผมว่ายังเป็นช่องทางช่องทางที่เราจะ ประกอบอาชีพได้และก็เป็นรายได้ที่ดีพอสมควรทีเดียวนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำวัสดุหรือว่านวัตกรรมจากยางรถยนต์เนี่ย มันเป็นวัสดุที่มีความคงทนมากๆเลยอายุการใช้งานผมพูดเล่นๆนะครับว่าอายุการใช้งานมันห้าร้อยปีเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่ายางรถยนต์เนี่ยอายุการเสื่อมสลายตามธรรมชาติของมันห้าร้อยปี
สำหรับนวัตกรรมยางรถยนต์ทางที่ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะได้สร้างขึ้น ก็เป็นการใช้วัสดุ จากยางรถยนต์ที่ ใช้ไม่ได้หรือว่าเหลือใช้แล้วยางรถยนต์นะคะคือเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ยากมาก ทาง เทศบาลตำบลม่วงคันของเรานะคะก็ได้ปลัดชัยรัตน์วรรณอุบลที่ทำเป็นสนามเด็กเล็กสร้างปัญญาให้เด็กๆของเรานะคะ ซึ่งเด็กๆชอบชื่นชอบมากนะเพราะว่า มันจะได้ ให้เด็ก ได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือว่าพัฒนาในกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่หลายๆด้านแล้วก็จะมีสีสัน หลายๆอย่างซึ่งเราจะบูรณาการ ผ่านการเรียนปนเล่นไปด้วยกันนะคะจะทำให้เด็กๆสนุกสนานกับยางรถยนต์ อย่างนี้มากแล้วก็ทำให้เด็กๆทุกคนนะคะอยากมาโรงเรียนเพราะว่ามีสีสันที่สดใสแล้วก็ออกแบบดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะคะตรงนี้เป็นจุดเด่นของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลม่วงคันของเราแห่งนี้นะคะ
คือเราเห็นโอเคแว็บแรกเราก็รู้ว่ามาจากยางรถยนต์อะนะคะ แต่เราก็แบบว่าโอโอเคแบบ happy มากตรงที่ว่ามันเป็นงาน reuse เอาของเก่ามาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็แบบว่ามันใช้งานได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ก็อย่างน้อยก็เด็กก็กล้าที่จะเล่นใช่ไหมคะเพราะว่าของเล่นมันแบบดู safety หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ไม่ดูไม่อันตรายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กกล้าที่จะกระโดดกล้าที่จะป่ายปีนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็โอเคแล้วนะคะสำหรับเด็กเล็ก ที่เขากล้าที่จะจับจะสัมผัสปีนนู่นปีนนี่ค่ะ